ครับผมเนาะสวัสดี FC ทุกคนครับผมเนาะเอาวันนี้อยู่บรรยากาศอยู่ที่ ปู่เวสครับผมเนาะมาติดตามเลขขันน้ำมนต์เนาะงวดที่ผ่านมา เอาข้อเป็นประกันก็คือ198แล้วก็79ครับผมเนาะ ก็เข้าเต็มๆเข้าทั้งบนทั้งล่าง เนาะ วันนี้ เพิ่งทำพิธีเสร็จพี่น้องเนาะรอติดตาม ว่า จะได้ตัวไหน อย่าพลาดครับผมเนาะบรรยากาศครับผม
แบมือสองข้างไว้ ที่เจิมมือให้เจิมฝ่ามือให้ได้กำเงินแสนเงินล้านให้ได้จับเงินแสนเงินล้าน
พี่น้องเนาะ
เขาใส่
ครับผม
เงินใส่ซ่านของเฮา
อันนี้คืองวดที่ผ่านมาได้พี่น้องเด้อสำหรับปู่เวสครับผมเนาะ เข้าทั้งบนทั้งล่างพี่น้องเนาะเข้า189แล้วก็789ครับเนาะ เข้าบนด้วยเข้าล่างด้วยพี่น้องเด้อ เอาว่า โค้งวันนี้ทำพิธีพอดี
เอาเข้ามาเลย
เจิ มติดตามรับชมรับฟังน้ำกัน นะครับ
แต่ขอดูเที่ยวดู นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สัมปจิตฉามินาสังสิโมพรหมาจมหาเทวาสพเพยขาปรยติพรหมาจมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเมมหาปุญโญ มหาลาโภภวันตุเมมิเตภาหุหติพุทธมหาโอนะโมพุทธายะวิรัตโยวิรโคนายังวิรหิงสาวิรัตาสี วิรัตาสาวิระอิทิโยพุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสบาโหสัมปจิตฉามิ นาสังสิโมพรหมาจมหาเทวาสพเพยขาปรยันติพรหมาจมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเมมิเตภาหุหติพุทธมหาอุนะโมพุทธายะ วิรัตโยวิรโคนายังวิระหิงสาวิรัตาสีวิรัตาสาวิระอิทิโยพุทธัสสะมานีมามะ
ครับผมเนาะขณะนี้ แอดมินอยู่วัดปู่เวสได้เพียงเด้อ
มานีมามะมามะมามามานีมามะมามะมามา
งวดที่ผ่านมาให้เข้าทั้ง 91 และ 97ได้เพียงเด้อ
มานีมามะมามะมามามานีมามะมามะมามา
เลขขันน้ำมนต์ครับงวดที่ผ่านมา ถามว่าเขาเอาข้อมาไว้เป็นประกันเนาะ
มานีมามะมามะมามาเงินแสนเงินล้าน
เอาวันนี้มากำลังทำพิธี
ล้างเข้ากระเป๋ากองอยู่นี่เด้อนี่เด้อเงินแสนเงินล้านล้างเข้ามือคู่นี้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 เลยกำเงินแสนเงินล้านมือคู่นี้เลยกำเงินแสนเงินล้านเอานะโมพุทธายะ
สา
เอามาแล้วมาแล
อ้าวพี่น้องเนาะ
ว
เพิ่นเติมเงินแล้วก็
หมานแล้วหมานแล้วสู้สู้มันหมาน ตัดเอาเงินมาตัดเอาเงิน บัดนี้ที่มันเงินแสนได้บัดนี้
เอาหากินข้าวกินน้ำเด้อ
บ่อยาก
พี่น้องเนาะทำพิธี เปิดโชคเปิดดวง ทำพิธี การันตีไปแล้วตี
ปุ้ยปุ้ยจับได้ไป
ลืมรถบอยถือของพ่อประกันไว้
เออ
รอดแล้วล่ะ
รอดแล้วรอดแล้วงวดที่ผ่านมารอดได้พี่น้องเด้อเพราะว่า ผู้ให้เข้าทั้ง91ทั้ง79เนาะโตเดียวเลยพี่น้องเนาะแขนๆเลยเรียก ที่
รอบนี้เบิ่งดีๆพี่น้อง
ปู่เวทเพิ่นให้มา งวดที่ผ่านมาเข้าทั้งบนทั้งล่างพี่น้อง
ค่ะ
เฮ้ตึมเลย
สายบุญแน่นก็แล้ว
ตอนนี้
บ้านเลขที่ผู้นี้ก็เขาคักเนาะปูเนาะ
เออบ้านเลขที่คนป่วยที่อาจารย์ไปเฮ็ดให้เพิ่นน่ะ
ต้องตายฟื้นตายขึ้น
เขาเป็นแต่เสื้อ
ฟื้นเลย
ค่ะ
ย่างนุ่งเหลืองนุ่งเหลืองเนี่ยทุกมื้อ
โอ้
โอ้ค่ะ
นี่คืองวดที่ผ่านมาพี่น้องเห็นบ่
ค่ะ
เข่าทั้งบนทั้งล่างเลย
มัมพอแล้วคักๆบัตรงวดนี้ก็
เอียงละมัม
ว้าย671แล้ว
เออ
ใช่ละ671
จุดทูบเนี่ย
อันนี้คืองวดที่ผ่านมาเข้าทั้งบนทั้งล่าง
671 ว่าถ้าเป็น671สิมัมคักๆก็ถึงว่า
เอา
งวดนี้ตรงฮะ
รถเก๋งพอสบาย
รถเก๋งของผมนี่นะครับ
โอ้ถอยกล้องไปก็ได้พอสบาย
พี่น้องเนาะ
มันนั่งฟังอยู่เลย
มีรถเก๋งก็ปฏิกาของ
อืม
ฟังเอาได้พี่น้องเรื่องรอบนี้พิจารณาเอา
อย่างแปรเลย
น้องยางแปรแล้วเลยเอาความเป็นประกัน ปุ้ยจำได้อยู่
พี่น้องเนาะรอติดตามกันสำหรับวันนี้เพิ่งทำเสร็จเป็นพี่น้องเด้อสำหรับ พิธี
โอ้เพิ่งทำเสร็จมือนี่บ่จะพอ
เออ
พิธีเจิมพิธี เฮ็ดน้ำมนต์ เนาะกูเพิ่งทำเสร็จเนาะหมัดๆได้พี่น้องเด้อ มาฟังน้ำกันว่าจะได้ตัวไหนกูจะแปลให้ตัวไหน อย่าพลาดครับผม
เจริญพรสายบุญ แอดมินกับ สายบุญญาติธรรมที่เพิ่นติดตาม มาหลายๆก็ขอให้มีโชคมีชัยสุขสุขคนเด้อบัดนี้เด้อ
ครับผม
การ
เป็นยังไงอาจารย์
น้ำมนต์ เลขน้ำมนต์งวดนี้
ครับ
มันมักออกวัน
วันเสาร์
อังคารแรกจังซี่ล่ะ
โอ้โหคือแต่ทำทุกวันอังคาร
แม่นทุกวันอังคารมันเพราะว่า จากช่วงหนึ่งไปหา ลอตเตอรี่ออกนี่มันมีสองอังคารเนาะ
ครับผมมีสองอังคาร
อันนี้คืออังคารแรก อังคารแรก อังคารแรกเพิ่นให้มาว่าหั่น
ค่ะ
ให้มา0
0
79บัดนี้อาจารย์เลยว่ามันเป็นตัวเก่าเนาะ
ค่ะ
ก็เลยให้ไป479แค่นั้นล่ะ
โอ้
079
079
มันเป็นเลขตัวเก่า
มันเป็นเลขตัวเก่า
เพิ่งออกไป
ตัวเก้าตัวนี้เพิ่งออกไปเออไม่ดีเลยพ่อไว้
มันเป็นอายุเพิ่นขึ้นมา079ไหม
ครับผม
อาจารย์เลย เปลี่ยนแปลงให้
ครับผม
479
อ่า
โอ้เลยเอาซีแทน
แทนเอา4แทน0
อืม
079
ถ้าผู้เพิ่นฟังเพิ่นก็สิเอา0ขึ้นนำคือเก่าหั่นล่ะว่า
อืม
อ่า
ญาติโยมเพิ่นมา
ก็พิจารณาเอาเนาะ
แม่น
479
อาจารย์ครับ
อืมครับผม
อืม
โอ้เป็นเลขตัวเก่าคักๆเลยเนาะ
สามตัวเลยตัวเนี่ย
เนี่ย
เนาะ
เลขล่างเอาล่างบ่
เอ้า
ครับผม
ครับผม
เลขล่างมีอยู่2คู่12กับ13
โอ้
12
เลขล่างเด้อนี่ล่างเด้อ
อันเน้นล่างเฉพาะล่าง
โอ้ล่างเน้นล่างครับ
อันนี้บ่แม่นเลขน้ำมนต์เด้เลข
ครับ
ฝัน
โอ้เลขฝัน
โอ้เลขฝัน
เลขฝันอันนี้คือเพิ่นฝันคือเก่าหั่นล่ะเพิ่นมาให้คือเก่าหั่นล่ะ
เลขนิมิต
แม่น
อืม
12กับ 13
นึกโอ้ 12
โอ้เออเลขนิมิตก็คือ1213
แม่นแม่น
อืม
ลงไว้ในลังหาผู้เพิ่น
ครับอืม
เดี๋ยวไป ถือรางวัลที่หนึ่ง
โอ
ครับผ้ม
ครับผม อืม
เอางวดนี้ก็ เอาพ่อพอสวัยประกันคือเก่าหั่นละ
โอ้
โอ้
อยู่บ่ล่ะปูงวดนี้
สิรอด สิรอดหรือบ่รอดก็วันที่16
งวดว่าหันรอดไปแล้วเด้ปู
งวดว่ากันรอด
ครับผมอืม
รอดเข้าทั้งบนทั้งล่าง
เออเข้าทั้งบนทั้งล่าง
เออ
อ่า
พ่อสบายคุณปู่
ครับ เออ
งวดนี้ก็คอเป็นประกันอีกเช่นเคย
ครับงวดนี้ที่เอาความประกันอีกเปิดบัดนี้หวยเป็นยังไงนอกบัดนอกครับพี่ครับ อืม
รอดบนนอกงวดพี่น้อง
อืม หลอดบ่เนาะงวดนี้เนาะ
เอาผู้มั่นใจเด้
ครับอืม
เนาะ
ครับผม
นั่น
ปู่มั่นใจมากเพราะว่าทำพิธีอย่างดีเฮ็ดดีที่สุด
ครับผมอืม อืม
เพราะว่ามัน คือสิมาอันเก่าเนาะก็ยังได้ว่าอยู่ก็ไม่ออก
มันเป็นไปได้เด้ปู
เนาะไม่แน่
อืม เห็นบ่อัน106อ่ะ
สอง อืม
เพิ่นให้มาแบบนี้มันอาจสิสลับกันอยู่ในนี้ล่ะ
ครับผมอื
อื
ม
ม
ศูนย์ที่ตอนคืนที่แรก079เลย
อืม
แม่น
โอ้
บัดนี้ ว่ามันเป็นอันเก่าคักหลายอาจารย์นี่ว่าเอาอาจารย์สิเปลี่ยนให้ตัวหนึ่งเด้อเป็น4มันเถอะ
โอ
อื้
ครับผม
ม
479ไป
อืม479แล้วว่าสองตัวนี่เป็นเลขฝันบ่ปู
แม่นเลขล่างสองตัว
อื ม
ถือว่าต่ำนี่เนาะเลขต่ำล่าง
เออ
อืม
เลขล่างก็
อืม
สุดนั้นอาจารย์ก็ให้14กับ 13งวดแรกมันบ่ออกงวดสอง14อันนี้
ครับ ครับผมแม่น
โอ้ยคนขายหน้าใส่กันขี้แตกขี้แตน
โอ
เอาไป้เอาไปจุดถูกพอดีเด้พอไปเอาได้ 14ปู่ก็ยังย้ำอยู่
อืมเออ เออเออแม่นอยู่เมื่อนั้นเฮาก็314เท่าไหร่
เอาทูปบูชาจากนี่เลย
เออ
อ๋อ
ออกอีหลี
ครับผมอืม
แต่ว่าเขาหลายงวดเลยพี่น้องเด้อเบิ่งเอาดีๆ
โอ้หมานนะครับพี่ครับเขามาหลายงวดแล้วเนาะครับเนาะ
นั่นล่ะก็ให้โชคๆเด้อก็มีส่ำนี้
อืม
จ้ะ
อัน
แต่ว่าเลขถูก
ก็ยังเหลืออีกอังคารหนึ่งหันมาท่านก็สิพ้ออังคารหนึ่ง
ครับ
ครับผม
ลังหามาต่ำ ลังหาต่ำกันลังหามันส้นกัน เพิ่นอาจจะให้มาอาคารนี้อาจจะบ่คือกันอาคารนั้นอาจจะบ่คือกันเพราะว่ามันเป็นล่างเป็นบน <laughs> มันก็สิเป็นจั่งซั้นล่ะ
ครับผม
พิจารณาเมืองพระปู
เป็นล่างเป็นบน
อืม โชคโชคมันหมานครับพี่ครับ
อื
เอาซั่นล่ะ
ม
อืม
ค่ะปูค่ะสาธุค่ะ
ครับผม
ครับสาธุ
ปู
หากินข้าวกินน้ำเด้อแม่ออกเด้อ
สาธุ ครับผม
ปูเร็วๆพอสบายตามบ่ฮู้เป็นตาแซ่บคือหยังนี่
อืมแม่นอีหลีอยู่
<laughs>
พิจารณาดูนะ
เอาสาธุ
แม่เอิ้น
ว่าท่าน
พี่น้องเด้อ
อยู่น่ะ
ว่าติ
เนาะพิจารณาดูครับผมเนาะ
อืม ครับ
สำหรับแนวทางปู่เวสเนาะงวดประจำวันที่16เด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
ขอให้เฮงปังๆร่ำๆรวยๆไปนำกันครับผมเนาะแอดมินจะมาสรุปให้เด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
ก็คือ ปู่เวทเพิ่นเฮ็ดขันน้ำมนต์ เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นทำขันน้ำมนต์ขึ้นมา เนาะ แต่ว่าได้เลข งวดที่ผ่านมา ก็ได้ตัวนี้
อืม
เนาะก็ได้79 079ก็เพิ่งออกไปพี่น้อง
นี่ อืมนี่นี่
079เพิ่งออกไปงวดที่ผ่านมา
นี่ นี่งวดที่แล้วของเพิ่น
เนาะ งวดที่ผ่านมาเข้าทั้งบนทั้งล่าง
ค่ะ
แต่ว่างวดนี้
ค่ะ
ทำแล้วพี่น้อง
ค่ะ
เนาะ079นี่เพิ่งออกไปแต่ว่าก็ไม่แน่
ค่ะ
เนาะพี่น้อง097งวดที่แล้วเนาะ ก็ไม่แน่เหมือนกันแต่ว่าอาจารย์เพิ่นได้ว่าถ้าไผบ่มักศูนย์
อืม
เพิ่นได้จับ4มาใส่เป็น479คือเก่า ได้พี่น้องเด้อ แต่ว่าล่าง คือเป็นเลขนิมิต12 13 แต่ว่าเน้นๆฟันตัวเดียวคือ12วงกลมเลย
อืม วงกลม12พี่น้อง
ปูเพิ่นกระซิบมาสั่น
อืม
12ตัวเน้น
อืม
ล่างเท่านั้น เนาะ
เน้นล่าง
แต่ว่าตัว13ก็คือกันไว้ ก็คือ12เน้นล่าง เป็นเลขฟันขั้นที่เขาก็คือเขา
เอาวงกลมล่างเน้นๆพี่น้อง
ล่างเท่านั้น
เก็บลอตเตอรี่ไว้เพิ่นว่างจำหน่ายไปสลากกินแบ่งรัฐบาล
พิจารณาเบิ่งเอาได้อพี่น้องเด้อ
12 21นำเลยล่ะ
เนาะ ก็ไม่แน่เพราะว่าอาจจะ
ไปกลับเอาเองนะคะพิจารณามึง
เพิ่นมักจังสั่น
แม่น
เพิ่นให้มาจังสั่นเพิ่นกระซิบกับทางช่องมา
ค่ะ ค่ะ
ว่าถ้าล่างคือตัวเดียว12 เนาะ
ต่อไปหา
อาจจะขึ้นแต้มนึงก็คือ 13เอาฝากต้อนรับพี่น้อง
สลากกินแบ่งไว้
FC ขอให้มีโชคมีหมายนำกันครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ